สวัสดีเพื่อนๆครับ Bitcoin ในวันนี้ดีดตัวมาที่ แปดหมื่นสามพัน ดอลลาร์เลยครับ จากสัญญาณการกลับตัวที่เกิดขึ้นใน Time Frame Daily และก็ในภาพ สี่ ชั่วโมงด้วย นี่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในช่วงนี้นะครับ หลังจากที่ Bitcoin sideway down มาหลายวัน และก็เอาคอยหลากหลายเหรียญเนี่ยก็ร่วงกันละเนระนาดเลยนะครับซึ่งสัญญาณการกลับตัวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยผมยังไม่ได้มองถึงว่าจะทำให้ crypto เนี่ยกลับมาเป็น bull run หรือกลับมาเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงได้นะผมก็จะมองเป็นการ rebound หรือเป็นการ sideway ของราคาไปก่อนนะครับแต่มองว่านี่ก็เป็นจุดเข้าเทรดที่ได้เปรียบแล้วนะครับเพราะว่านอกเหนือจากสัญญาณการกลับตัวเนี่ยก็มีสัญญาณบางอย่างนะครับที่มองว่า Bitcoin เนี่ยจะเริ่มมีการดีดตัวต่อจากนี้ได้จะเป็นสัญญาณอะไรนะครับเดี๋ยวเราฟังในคลิปนี้พร้อมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือน สาม และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับก็หายหน้าหายตาไปกว่าสัปดาห์นะเพื่อนๆผมก็ไปญี่ปุ่นเพิ่งจะกลับนะครับแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับอยากจะมาอัปเดตตลาดให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะหวังว่าทุกคนจะรอติดตามการอัปเดตของผมอยู่นะครับยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างกันหน่อยละกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตถึงในฝั่งของ Bitcoin นะครับแล้วก็มองว่าทำไม Bitcoin ถึงอาจจะมีการ rebound ได้นะครับมีปัจจัยอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเพื่อนๆก็รอติดตามในคลิปนี้แล้วกันนะครับซึ่งก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมก็ฝากกิจกรรมการเทรดที่ OKX เอาไว้ด้วยนะครับใครที่เทรดที่ OKX ภายใต้ลิงก์ feecrypto นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างเนี่ยนะครับจะมีกิจกรรมในการแจกรางวัลกว่า หนึ่งแสน USDT และก็มีตั๋วรับชมพรีเมียร์ลีกฟรีด้วยนะครับเพื่อนๆมาดูกติกาที่ห้อง Discord นะครับและก็แจ้ง ยู ไอ ดี ได้เลยนะครับผมจะมีการดึงเข้าห้อง Member ในการเทรดด้วยนะครับในห้อง Member เนี่ยก็จะมีไอเดียในการเทรดนะครับ future แล้วก็แผนเทรด spot นะครับผมก็ได้มีการอัปเดตไว้แล้วนะครับว่าเราจะโฟกัสการเทรดเหรียญไหนณจุดไหนนะครับผมจะมีระบบการเทรดที่ให้เพื่อนเข้าใจตลาดและก็เข้าใจการเทรดมากยิ่งขึ้นนะครับว่าเราจะกดเทรดเมื่อไหร่เพราะอะไรนะครับในฝั่งของแผนเทรดต่างๆเนี่ยผมมีการอัปเดตนะครับ setup ในการกดเทรดไว้อย่างละเอียดเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับการเทรดมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็จะมีห้องพูดคุยนะครับที่เพื่อนๆสามารถพูดคุยกับผมได้โดยตรงเลยแล้วก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยคอยอัปเดตนะครับตลาดอยู่เรื่อยๆเลยนะครับก็มองว่าเป็นสังคมที่ช่วยกันเทรดที่ดีมากๆเลยนะครับยังไงก็มาเทรดที่ OKX ได้นะครับใครที่มีนะครับบัญชีอยู่แล้วนะครับก็ลองติดต่อแอดมินได้นะครับหรือติดปัญหาอะไรก็ลองติดต่อแอดมินได้ที่ห้องติดต่อแอดมินเลยนะครับเพื่อนๆคลิกมาที่ห้องนี้แล้วก็กด Open a Ticket ได้เลยนะครับจะมีห้องพูดคุยกับแอดมินโดยตรงนะครับเพื่อนๆก็สอบถามแอดมินได้นะครับโอเคเรามาดูตลาดในตอนนี้แล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ย Bitcoin อยู่ที่ประมาณช่วง แปดหมื่นสามพัน ดอลลาร์โดยประมาณนะครับจากสัญญาณ Divergence ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งผมก็มองเป็นหลากหลายเคสด้วยกันนะครับก็จะมองเป็นเคสในการ break out trend line ไปเลยเคสแรกนะครับก็คือเอ่อเส้นประสีเขียวๆตรงนี้นะครับนั่นก็คือการ break ช่วงราวๆประมาณช่วง แปดหมื่นเจ็ดพัน ขึ้นไปนะครับจนถึงช่วงประมาณ เก้าหมื่นหกพัน นะครับเคสแรกอันนี้ก็ไม่ได้มองว่า Bitcoin จะกลับตัวเป็นแบบขาขึ้นได้เลยนะก็จะมองเป็นการ rebound นะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับก็จะเห็นว่าเป็นโซนของ volume profile พอดีเลยนะครับเห็นไหมที่ เก้าห หมื่นหกพัน ดอลลาร์โดยประมาณนะครับก็เป็นแนวต้านที่เราโดนเทขายลงมานะครับอันนี้เป็นเคสแรกที่ผมมองว่าเอ่ออาจจะยังเหนื่อยอยู่นะครับที่จะเบรกผ่าน trend line เส้นกดตรงนี้ไปได้นะครับ trend line เส้นกดตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเป็น trend line ที่ราคา Bitcoin เนี่ยนะครับยังไม่ผ่านเลยนะครับตั้งแต่การทำ all time high ล่าสุดนะครับก็เห็นว่าพอไม่ผ่านปุ๊บลงมาทดสอบนะครับก็ยังไม่ผ่านนะครับจะเห็นว่ามีการเด้งขึ้นไปลงมาขึ้นไปแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่าไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน ก็ยังไม่ผ่านสักทีนะครับฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองว่า ก็มองเป็นเคสที่ยังไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากตลาดในช่วงนี้ยังยังไม่ได้มีท่าทีที่จะมีแรงสนับสนุนที่จะทำให้ราคาดีดตัวได้ถึงขนาดนั้นนะผมก็ยังไม่ได้มองเป็นถึงเคสนั้นนะครับแต่นะครับผมก็แอบมองเป็นเคสที่สองอยู่เหมือนกันนะครับก็คือการขึ้นไปทดสอบแถวๆช่วงประมาณ แปดหมื่นแปดพัน หรือประมาณช่วง เก้าหมื่น ดอลลาร์อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะตรงกับ trend line พอดีเลยก็เลยมองเป็นเคสที่แบบไม่ได้เวอร์วังมากหรือก็ไม่ได้แย่มากนะก็มีการดีดตัวบ้างเล็กน้อยนะครับจากสัญญาณในการกลับตัวครั้งนี้ก็มองเป็นการดีดตัวเพื่อขึ้นไปทดสอบแนวต้านอีกสักครั้งก่อนนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยจะขึ้นเพื่อดูว่านะครับมีแรงซื้อหรือเปล่านะครับถ้าขึ้นไปแล้วนะครับลงมานะครับลงมาทดสอบ demand zone เดิมเนี่ยจะมีแรงซื้อมากน้อยแค่ไหนจากตัวเลข ซี พี ไอ ที่ประกาศออกไปแล้วอาจจะทำให้เฟดเนี่ยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปก็ได้และก็ผมมองว่าในภาพ short term ทางเศรษฐกิจเองแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่จะส่งผลทำให้ Bitcoin ดีดตัวในเร็วๆนี้เลยนะครับเพราะว่าการประกาศอัตราดอกเบี้ยครั้งถัดไปเนี่ยอยู่ถึงเดือนที่หกเลยเนี่ยผมก็เลยมองว่าการที่ Bitcoin จะดีดตัวเลยแบบ bull run อีกครั้งนึงเลยเนี่ยผมก็มองว่ามันอาจจะเร็วไปหน่อยนะครับจาก timing ที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็พอเรามาดูในฝั่งของข้อมูล on-chain เพิ่มเติมแล้วเนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนว่าสภาพคล่องยังคงกระจายตัวเป็นวงกว้างนะครับหรือยังมองเป็นการ sideway อยู่นะครับแถวๆประมาณช่วง แปดหมื่นหกพัน หรือประมาณ แปดหมื่น ดอลลาร์แถวๆนี้แล้วก็ขยับมาดูที่ ETH กันด้วยนะครับยังคงเป็นเม็ดเงินไหลออกแทบจะทั้งเดือนเลยนะก็มีไหลเข้าแค่เล็กๆน้อยๆแต่ไหลออกเนี่ยเป็นปริมาณที่มากกว่าหลากหลายเท่านะผมก็เลยมองว่าไม่ได้มีสาเหตุปัจจัยอะไรในฝั่งของเศรษฐกิจหรือแรงซื้อที่จะถาโถมเข้ามาทำให้ราคากลับไปเป็น bull run ได้ขนาดนั้นนะผมก็เลยมองเป็นเคสในการ sideway ไปก่อนแต่เคสนี้ผมก็แอบอยากให้เกิดขึ้นเหมือนกันนะเพราะว่าจะเป็น demand zone เดิมนะครับที่ราคาเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแถวๆนี้เพราะว่าพอเบรกโซนนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับก็นั่นก็คือประมาณช่วง เจ็ดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ลงไป พอเบรกได้แล้วเนี่ยนะครับทำส่งผลทำให้ราคา Bitcoin เนี่ย มีแรงถึงขั้นทำ all time high ล่าสุดได้ผมก็เลยมองว่าโอเคการที่จะลงมาทดสอบแถวๆโซนเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรนะครับเราก็โฟกัสเป็นจุดๆไปฉะนั้นแล้วในฝั่งของ pair trade ของผมก็คือยังคงโฟกัสการเทรดฝั่งขาขึ้นอยู่แต่ยังไม่ได้มองถึงขั้นว่า Bitcoin เนี่ยจะต้องมีการทำ all time high ใหม่ผมยังไม่ได้มองถึงเคสขนาดนั้นนะครับก็มองว่าจะเป็นการเทรดในภาพ short term ไปก่อนแล้วเคสที่ผมมองเนี่ยก็จะมองไว้อยู่สามเคสด้วยกันแต่ผมจะให้นัยสำคัญไว้ที่สองเคสมากกว่านั่นคือเป็นการขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน เก้าหมื่น แล้วก็เคสมาก็คืออาจจะขึ้นไปทดสอบ แปดหมื่นเก้าพัน เก้าหมื่น และลงมาทำ low ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจาก Divergence ในชุดนี้เนี่ยนะครับผมได้มีการอัปเดตไว้ในแฟนเพจแล้วแหละ ว่านะครับราคาจะกลับตัวได้สวยๆเนี่ยนะครับการที่ราคาจะกลับตัวได้เนี่ยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ในช่วงนั้นควรจะต้องเข้าใกล้ศูนย์ อย่างเช่นในช่วงนี้เพื่อนๆเนี่ยครับมีแท่งกลับตัวด้วยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เข้าใกล้ศูนย์แบบนี้นะครับแรงถึงจะมีการดีดตัวได้นะครับแบบสวยหรูนะครับก็จะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยมีการดีดตัวประมาณสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็มองว่าโอเค ในเมื่อ เอ็ม เอ ซี ดี อ่อนตัวแบบเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่าการ cross กันขึ้นของ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ต่ำกว่าศูนย์เนี่ยไม่ได้ส่งผลทำให้ราคาเนี่ยดีดตัวอะไรเลยนะครับก็ประมาณเพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ร่วงต่อซะมากกว่าซะด้วยซ้ำฉะนั้นแล้วการที่เกิด Divergence ในชุดนี้เนี่ยผมก็มองว่าอาจจะโดนเคลียร์ก็ได้นะครับเพราะว่า Divergence เนี่ยอาจจะมีการดีดตัวลงมาของ อาร์ เอส ไอ อีกรอบหนึ่งแบบนี้ก็ได้ ราคาอาจจะมีการทำ lower low ก็จะกลายเป็นการเคลียร์สภาพคล่องนะครับก็จะเห็นว่ามีไส้เทียนและไส้เทียน อาจจะเป็นในฝั่งของ falling wedge form ตัวแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อเกิด Divergence อีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ยังเป็นเคสที่ผมมองว่าจะยังเกิดขึ้นได้ จนกว่าว่า เอ็ม เอ ซี ดี จะเข้าใกล้ศูนย์นะครับอ่าผมถึงมองว่าแรงโน้มที่จะปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงได้ถึงจะตามมาฉะนั้นเราก็เลยมองว่านะครับจะเป็นตามลูกศรไปก่อน และก็ปัจจัยอะไรล่ะครับแอดที่แอดมองว่า Bitcoin เนี่ยจะดีดตัวได้ถึงช่วง เก้าหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณช่วง แปดหมื่นแปดพัน ด้วย ซี เอ็ม อี Gap นั่นเองนะครับ ซี เอ็ม อี Gap เนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนแม่เหล็กนะครับที่ดึงดูดราคาของ Bitcoin นะครับจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ที่โซนด้านบนเพื่อนๆจะเห็นว่าราคาจากที่ร่วงลงมาก็วิ่งขึ้นไปหา gap อยู่ดีนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับที่ราคาทำ all time high มี gap ที่โซนด้านล่าง ราคาก็วิ่งกลับมาหา gap ที่โซนด้านล่างที่ประมาณช่วง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน หรือประมาณช่วง แปดหมื่น ดอลลาร์ก็ลงมาปิดเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งล่าสุดนะครับ ซี เอ็ม อี Gap มาพร้อมกับสัญญาณการขัดแย้งกันของราคากับโมเมนตัมหรือ Divergence ที่เกิดขึ้นใน time frame daily ด้วย ผมก็เลยบอกว่าเป็นนัยสำคัญหนึ่งนะครับที่ราคาภาพ short term ต่อจากนี้อาจจะมีการดีดตัวขึ้นไปอย่างน้อยๆประมาณ แปดหมื่นห้าพัน จนถึงช่วงประมาณ แปดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ได้นะครับนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในช่วงนี้แล้วนะเพื่อนๆก็อยากให้ตลาดเนี่ยมีการ rebound ปรับตัวขึ้นมาได้นะครับฉะนั้นผมก็เลยจะมองว่านัยสำคัญต่อจากนี้ก็คือราคานะครับจะขึ้นมาทดสอบแนวต้านสำคัญของ trend line นะครับแต่จะเบรกได้ไหมเนี่ยก็อยู่ที่ตลาดแล้วนะผมก็จะไปโฟกัสที่โมเมนตัมหน้างาน ผมไม่ได้อยากจะมาทำนายอนาคตว่าผมรู้ว่าแน่ๆว่า bitcoin จะขึ้นไปแน่ๆ ถึง เก้าหมื่นหกพัน แน่ๆ ผมก็แค่มองเป็นหลากหลายเคสเอาไว้แล้วผมจะทำยังไงซะมากกว่านะครับซึ่งไอเดียในการเทรดเนี่ยผมก็จะอัปเดตในกลุ่ม Discord นะครับก็สามารถนะครับเข้ามาดูกติกาแล้วก็แจ้ง ยู ไอ ดี ได้เลยนะครับใครที่ติดปัญหาอะไรก็กดติดต่อแอดมินได้โดยตรงเลยนะครับผมก็จะดึงเข้าห้อง Member ในการเทรดเองนะครับจะมีเพื่อนๆเนี่ยคอยอัปเดตตลาดอยู่เรื่อยๆเลยนะครับก็พูดกันโอ้พูดคุยกันเรื่อยๆเลยทั้งวันเลยนะครับยังไงก็ในฝั่งของแผนเทรด Bitcoin เนี่ยผมก็จะมองเป็นเคสในการ rebound ไปก่อนนะครับอย่างน้อยๆประมาณช่วง เก้าหมื่น ดอลลาร์เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปโฟกัสในการเทรดเพิ่มเติมได้นะครับเรามาอัปเดตในฝั่งของทองคำกันบ้างแล้วกันนะครับในฝั่งของทองคำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ bullish พอสมควรนะครับเพราะว่ามีการเอ่อ CHoCH นะครับหรือ change of character อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับจากการร่วงลงมาขึ้นมาทดสอบ แล้วก็ยังคงเป็นการยก low อยู่นะครับเพื่อนๆซึ่งล่าสุดเนี่ยผมก็ได้มีการเทรดทองคำไปเหมือนกันนะครับก็ ในฝั่งของไอเดียการเทรดทองคำเนี่ยนะครับผมก็จะโฟกัส ในการเทรดเพื่อหาค่าขนมนะครับหาค่าอาหารแมวนะครับหาค่าเที่ยวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเงินที่ผมใช้เทรดทองคำเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ผมโฟกัสการเทรดเพื่อทำให้สำเร็จได้ในทุกๆวันนะครับก็จะตั้งเป้าที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับผมก็โอเคแล้วนะครับต่อวัน หรือถ้าวันไหนไม่ได้มีหน้าเทรดผมก็แค่ไม่เทรดนะครับผมจะสอนเพื่อนๆในกลุ่มเทรดของผมเนี่ยให้เทรดอย่างเป็นระบบแล้วก็เข้าใจตลาดมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งวันนี้เราก็เก็บ ที พี กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆครับในฝั่งของไอเดียการเทรด forex หรือทองคำเนี่ยนะครับผมก็จะอัปเดตในห้อง Member เท่านั้นนะครับเพื่อนๆสามารถสมัครผ่าน Member YouTube ได้นะครับจะมีวิธีการสมัครที่ Discord นะครับและเพื่อนๆก็แจ้งเข้าห้อง YouTube ได้เลยเพื่อนๆสามารถกดสมัครได้ที่หน้าช่อง YouTube นะครับตกเพียงแค่วันละ ยี่สิบ บาทนะครับก็จะเป็นเหาฉลามตะลุยเทรดนะครับเพื่อนๆก็ฝากเข้ามา support ผมได้นะครับเพียงแค่วันละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ในฝั่งของจุดเทรดที่ผมกดเข้าไปในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในภาพ short term นะครับก็ต้องบอกว่าไม้นี้เนี่ยค่อนข้างเข้าได้เปรียบพอสมควรนะครับเพราะว่า อาร์ อาร์ ในการกดเทรดไม้นี้น่าจะประมาณ หก หก อาร์ อาร์ เลยนะครับในฝั่งของแผนเทรดในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็เข้าไปประมาณนี้เพื่อนๆค่อนข้างเข้าได้ดีพอสมควรนะครับได้มาประมาณ หก อาร์ อาร์ โดยประมาณนะครับเพราะว่า จุด ที พี ของผมเนี่ยก็อยู่หลากหลายจุดจริงๆ run มาถึงจุดนี้เลยนะครับก็ได้ประมาณเกือบ เก้า อาร์ อาร์ เลยแต่ผมออก ที พี ไปก่อน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับก็ทำตามแผนที่วางเอาไว้นะจะเห็นได้ว่า ผมทำ ที พี เอาไว้ที่ประมาณนี้นะครับอ่ะก็จะเห็นได้ว่าทองคำตอนนี้ก็ยังคงมองว่าจะยังไปต่อได้และก็มีโอกาสที่จะทำ all time high ใหม่นั่นเองนะครับก็ bullish พอสมควรนะครับจากแท่งเทียนที่เป็น imbalance นะครับในตอนนี้นะครับก็มีโอกาสนะที่จะดีดตัวไปถึงประมาณ สามพันสิบสี่ ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนนะครับซึ่งในฝั่งของ Bitcoin เองผมก็มองเป็นโอกาสย่อเพื่อที่จะไปต่อนะมองเป็นการ rebound หรือ sideway ของตลาดไปก่อนนะครับถึงประมาณช่วง แปดหมื่นแปดพัน หรือ เก้าหมื่น ดอลลาร์นะครับก็อาจจะโฟกัสในการ ที พี สั้นๆไปก่อนและอาจจะหาจุดเข้าเทรดใหม่อันนี้ก็จะเป็นในฝั่งของแผนเทรด future นะครับส่วนในฝั่งของ spot เองนะครับก็ผมจะโฟกัสที่เอาคอยซะมากกว่าเพราะว่าผมมอง อาร์ ในการกดเทรดนะครับเพื่อที่จะทำให้พอร์ตผมเนี่ยเติบโตได้มากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงนี้ก็คาดหวังนะให้เอาคอยมีการดีดตัวอยู่เหมือนกันนะครับมีเอาคอยเพียงแค่บางเหรียญนะครับที่เกิดสัญญาณในการกลับตัวเพื่อนๆอย่าลืมไปโฟกัสกันหรือใครที่อยากได้ไอเดียการเทรดเอาคอยก็ตามเข้ามาพูดคุยในห้อง Member OKX ได้นะครับยังไงอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผมนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆ
ไปที่โซนด้าน
สวัสดีครับ